ยืนตรงเคารพธงชาติ นานมาแล้วที่ยังไม่ได้ทำกิจกรรมอะไรดีๆเพื่อชาติไทย วันนี้ วันนี้ เราจะร่วมกันทำกิจกรรมอันเป็นมงคลแก่ชีวิต ร่วมกันทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อตัวเอง ต่อหมู่บ้าน ต่อสังคมและต่อประเทศชาติ การจะเป็นชาติได้นั้นจะต้องมีผืนแผ่นดิน และมีประชาชน รวมกันเป็นชาติ นอกจากนั้นยังมีธงชาติ มีภาษา มีวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมและประเพณี จึงจะประกอบกันเป็นชนชาตินั้นๆโดยสมบูรณ์ ชาติไทย มีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานมาก ในอดีตการสมัยกรุงสุโขทัย มีการรวบรวมเป็นปึกแผ่น มีกรุงสุโขทัยเป็นราชธานีแห่งแรก มีกษัตริย์เก้าพระองค์ อายุ สามสิบสาม ปีของกรุงสุโขทัย พระมหากษัตริย์ได้รวบรวมผืนแผ่นดินนั้น เอาไว้ให้ลูกหลานอยู่ จากกรุงสุโขทัย ถึงกรุงศรีอยุธยา ยังตราตรึงอยู่ในจิตใจของพี่น้อง สมเด็จพระนเรศวรมหาราช พระศรีสุริโยไทย เสียสละเลือดเนื้อแม้ชีวิต เพื่อรักษาผืนแผ่นดินเอาไว้ สามสิบสาม พระองค์ สี่ร้อยสิบเจ็ด ปี ถึงกรุงธนบุรี พระเจ้าตากสินมหาราช ตีฝ่าวงล้อมทหารพม่าจากกรุงศรีอยุธยา เพื่อจะกลับมากอบกู้เอกราชคืน กรุงศรีอยุธยาถูกเผาทำลาย บูรณะฟื้นฟูไม่ไหว ไปตั้งกรุงธนบุรีเป็นราชธานี ควบคู่กับการสร้างกรุงเทพมหานคร กรุงธนบุรี สิบสาม ปี สิบสาม ปี หนึ่งรัชกาล ปัจจุบันกรุงเทพรัชกาลที่สิบ สองร้อยสามสิบหก ปีมาแล้ว คนไทยอยู่ที่นี่มาเมื่อ สามพัน เกือบจะ สี่พัน ปี